ลบแอปพลิเคชันทางรัฐ ลืมรหัสผ่าน และที่สำคัญเข้าตรวจสอบสถานะ โครงการดิจิทัลวอลเล็ตไม่ได้ ล่าสุดนายเผ่าภูมิโรจนสกุลยืนยันว่า ไม่มีการขยายระยะเวลาในการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้ว ยังคงกำหนดเดิมนะคะสำหรับคนที่จะต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ถึงวันที่ 15 กันยายน 2567 เพราะฉะนั้นใครที่ลบแอปพลิเคชันทางรัฐ ใครที่ไม่อยู่ในส่วนของกลุ่มเปราะบาง ฟังให้ดีท่านต้องลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามจากเพจ DGA Thailand ค่ะ ในการสมัครเข้าร่วมโครงการสำหรับคนที่ลงทะเบียนไม่ผ่าน ลบแอปพลิเคชันทางรัฐทำอย่างไรถึงจะได้รับสิทธิ์ในการตรวจสอบสถานะ ผ่านโครงการดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาท ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐติดตามกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชน คนไทยทุกคนทั่วประเทศดิจิทัลวอลเล็ตมีความชัดเจนอย่างต่อเนื่อง และจะเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจแน่นอน แต่สำหรับพี่น้องประชาชนณปัจจุบันนี้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ แล้วก็มีแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วกว่าประมาณ 30 กว่าล้านคน หลายคนนะคะเผลอลบแอปพลิเคชันทางรัฐไปแล้ว หลายคนเข้าสู่ระบบไม่ได้ หลายคนตรวจสอบสถานะไม่ได้ หลายคนข้อมูลไม่ตรงกับทะเบียนราษฎร์ของกระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองค่ะ เพราะฉะนั้นในส่วนของ DGA มีวิธีแก้ไขมาฝากคุณผู้ชมเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ เพราะว่าไม่มีการขยายระยะเวลาในการลงทะเบียนแล้ว จะไปสิ้นสุดแค่วันที่ 15 กันยายน 2567 นี้ค่ะ ใครที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐต้องแก้ไขแบบนี้ ให้คุณผู้ชมเปิดแอปพลิเคชันทางรัฐขึ้นมา หรือว่าใครที่ลบแอปไปแล้วให้ดาวน์โหลดเข้ามาใหม่นะคะ แล้วจากนั้นค่ะคุณผู้ชมจะเห็นเมนูสมัครด้วยบัตรประจำตัวประชาชนในการบริการสมัครสมาชิก ให้คลิกตรงนี้สมัครด้วยบัตรประจำตัวประชาชน แล้วอ่านข้อกำหนดเงื่อนไขทุกอย่างให้เรียบร้อยกดคำว่ายอมรับ หลังจากนั้นระบบจะให้เราสแกนด้านหน้าบัตรประจำตัวประชาชน ด้านหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็ให้กรอกข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชน เลขข้อมูลคำนำหน้าชื่อสกุล ให้ถูกต้องตรงกันกับกระทรวงมหาดไทย ทะเบียนราษฎร์เมื่อดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วกดคำว่ายืนยันตัวตนค่ะ จะเข้าสู่กระบวนการในการสแกนใบหน้านะคะ สแกนใบหน้าในการจัดวางใบหน้าให้ถูกต้องเรียบร้อย เมื่อสแกนใบหน้าเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ ก็ตั้งชื่อบัญชีรหัสผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่าน ที่จะเข้าสู่แอปพลิเคชันทางรัฐ นั่นขอแนะนำนะคะคุณผู้ชมตั้งให้ง่าย ๆ ชัดเจนถูกต้องและเราจำได้แล้วก็จดไว้เรียบร้อย เพราะว่าจะได้ไม่ลืมรหัสผ่านอีกแล้วนะคะ หลังจากนั้นคุณผู้ชมก็ตั้งรหัส PIN code เลยค่ะ รหัส PIN code เนี่ยตั้งที่เข้าใจง่าย ๆนะคะ เพราะว่าเราจะเข้าสู่ระบบแอปพลิเคชันทางรัฐ แล้วก็ให้คลิกคำว่าใช้งานค่ะคุณผู้ชมเมื่อคุณผู้ชมคลิกคำว่าใช้งานเสร็จสิ้นเรียบร้อย ก็จะเข้าสู่ระบบแอปพลิเคชันทางรัฐหน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม หลังจากนั้นตรวจสอบสิทธิ์ได้เลยนะคะ ใครที่อยู่ขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ก็จะวิ่งไปขั้นตอนที่ 3 ได้เลยคุณผู้ชมคลิกคำว่าลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ในการยืนยันตัวตนเลข OTP ครั้งหนึ่งแล้วก็กดยืนยันตัวตนสำเร็จแค่นี้ ก็สามารถเข้าสู่การตรวจสอบหรือว่าใช้งานผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐได้แล้วค่ะคุณผู้ชม และสามารถตรวจสอบสถานะบนแอปพลิเคชันทางรัฐสำหรับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตได้เลยนะคะ ซึ่งจะเปิดระบบค่ะให้ตรวจสอบได้นะคะ ใครอยู่ในขั้นตอนที่ 3 เริ่มตั้งแต่ 22 กันยายน 2567 เป็นต้นไป นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ